แล้วครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ เราก็จะมารีวิวทางด้านของ รหัสนี้นะว่าเราจะแจกเนี่ยเพราะว่าเราจะแจกนะครับผมก็
君、強いんだろ？
ตามนี้เลยเราก็ปั้นซุยริวได้ประมาณนี้แหละ
わかるよ。俺も強いからね。
กดไปครับ ทะลวงไป อัพเลเวลไปเลย แบบหยองๆนี่ไงกดอันนี้เลย60ครับผม ประมาณนี้ แล้วเราไปดูว่ามันลงตรงไหนเก่งบ้างนะ ก็อย่างแรกเลยมันตีบอสได้ครับ คือบอสตัวนี้เนี่ยเรายังไม่เอาซุยริวไปตีเลยนะตัวนี้ครับ มาดูกันว่าซุยริวเราจะเตะได้แล้วอ๋อเราเคยตีแล้วนี่หว่าแต่วันนี้เราปั้นสุดไง ไปครับ เราจะกดข้ามนะครับผมให้ดูประมาณนิดเดียวเองพอ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวรหัสไม่ใช่รีวิวซุยริว มาดูซุยริวกันว่ามันจะเตะเท่าไหร่เอาแปลกๆ มันจะออก skill ผิดว่ะ เราไปดูใหม่แล้วกันรอบนี้ เอาซุยริวเตะเอาซุยริวเตะครับผม ซุยริวเราจะได้เตะนะรอบนี้เพราะว่าเราปิดแล้วไง โดนตบและตาย และตบ 1-2 ซุยริวได้ไปเตะครับผม ไม่ครับผมทางใครคือยกครับผมติดสาหัส เตะอีกหนึ่งครั้งเตะอีกหนึ่งครั้งครับผมโอ้โหคือแบบไปดูว่า damage จะเท่าไหร่นะ damage 22อะครับน้องๆคือแบบ มันมีตัวเดียวก็เหมือนมีทั้งทีมอะ เตะแบบเตะตัวเดียวอะ ตัวมันเก่งมากนะเราไปดูกับทางด้านของ อะไรนะเรียกว่าอะไรวะมอนสำรวจกิว กดข้ามเลย ตายครับผม damage แบบ2 ล้านแบบตัวเดียวอะ โหดจัด ก็รหัสนี้เนี่ยก็แจกนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ผมจะทิ้งทางด้านของ กิจกรรมไว้ที่ใต้คลิปนี้นะก็คลิปนี้ก็มารีวิวแบบสั้นๆแบบสั้นๆครับผม
君、
ตัวละคร 3 ดาว
強いんだろ？
4 ดาวได้นะ
わかるよ。俺も強いからね。
นิดเดียวครับผม ตั๋วไม่พอ อะไรอ่ะไออันนั้นมันไม่พอ ตาอาวุธครับผม ประมาณนี้แล้วเราไปตีอะไรอีกวะ ไม่มีแล้วมั้ง เรามารีวิวกันแค่นี้พอแล้วกัน รีวิวแบบเผื่อคนจะดูอะนะ ก็ถ้าใครอยากได้นี่ก็ สนใจยังไงเข้าไปดูในคลิปนั้นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้มาแบบสั้นแบบสั้นๆครับผมไปแล้วครับเจอกันบายแล้วจื้อไปละ อ๋อผมลืมบอกอันนี้ครับผม ตั๋วดำ107ใบครับ แน่นอนทันทางด้านของโบลอสแน่ครับผม ถ้าใครรีบนะครับผม ถ้าใครรีบมาเอารหัสเนี้ย คุณเอาไปปั้นได้เลย เพราะว่าผมกำลังจะเลิกเล่นถ้าผมเลิกเล่นเนี่ย ตัวอาวุธเนี่ย ตัวอัญเชิญมันจะ มีแค่นี้ครับผม และมันจะหมดเวลา ถ้าไม่รีบมาเอาเนี่ย เรียบร้อยครับ รหัสตายครับผม ประมาณนี้ไปละ